ตอนนี้เมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมานะคะศาลมีนัดไกล่เกลี่ยนะคะก็มีบางส่วนก็มาไกล่เกลี่ยแต่ก็บางส่วนไม่ได้มาแต่ส่วนที่ไม่ได้มาก็คือส่วนน้อยนะคะแล้วก็ใน step ถัดไปเนี่ยที่ คุณแม่จะต้องขึ้นศาลอีกทีก็คือเป็นวันที่ 14 มิถุนายนนะคะศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องค่ะ
ศาลนัดมีต้องไปกี่คนคะจริงๆแล้ว
8 ค่ะ
8คน
ค่ะ
เห็นว่าบางคนขอร้องถึงขั้นยอมกราบเท้าอะไร
ไป
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะบอกว่าจะให้หนูกราบเป็น10เป็น100ครั้งเป็นอะไรก็คือก็ยอมนะคะแล้วก็จริงๆในเรื่องของการไกล่เกลี่ยเนี่ยตอนนี้มันก็มีมาอยู่เรื่อยๆมีมาทั้งกับคนที่เขาถูกฟ้อง
ค่ะ
ไปแล้วกับคนที่เขายังไม่ได้ถูกฟ้องอะค่ะแต่ว่าคือบางรายเราก็มีโนติสไปบอกว่าให้ยุติการกระทำหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่า เราอาจจะมีการดำเนินการขั้นต่อไปต่อแล้วก็บางคนก็หลังไมค์ทั้งโทรศัพท์ทั้ง inbox มาหาทั้งทนายแล้วก็ตัวทั้งคุณแม่น้องแมทเองแล้วก็ตัวน้องแมทเองว่า ทำยังไงได้บ้างที่เขาจะชดใช้ในครั้งนี้อะไรเงี้ยที่จะไม่ต้องฟ้องเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นค่ะ
แล้วเราว่ายังไงบ้างอะคะ
แมทว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนี้น้องแมทคือไม่คุยค่ะเพราะว่าเขาอยากดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเพราะว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจฟ้องอ่ะเขายอมแล้วเขาทนมานานหลายปีแล้วจนถึงวันนี้จุดเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาจะต้องสร้างบรรทัดฐานให้กับสังคมแล้วเพราะว่าคือ ตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าแม้ศาลจะพิพากษาโทษอย่างไรรอลงอาญาหรือไม่รอหรือจะค่าเสียหายเท่าไหร่ไงเขาบอกเขาไม่ได้โฟกัสที่ตรงนั้น
ค่ะ
ที่สุดนะคะแต่ว่าเขาอยากให้มันเป็นออกมาเป็นมาตรฐานแล้วว่าถ้าคนกระทำแบบนี้ต่อไปศาลวางโทษอย่างไร
อ่า
ตอนนี้ฟ้องไปกี่คนแล้วครับผม
ที่จะต้องรับผิดอย่างไรตอนนี้ทั้งหมดประมาณ10ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องคือวันที่14มิถุนาก็เดี๋ยวอาจจะมียื่นเพิ่มในวันนั้นด้วยค่ะ
ยืนยันว่าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
และอย่างในส่วนของสงกรานต์จะฟ้องเพิ่มไหมครับเพราะว่าก็มีคอมเมนต์ที่ท้าให้สงกรานต์ฟ้องเหมือนกัน
อันนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการพูดคุยว่าในส่วนของคุณสงกรานต์จะฟ้องไหมเพราะ
ค่ะ
คุณสงกรานต์เขาไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์มากมายนะเขาก็คิดว่าเขาจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนะบางทีเขาก็จะปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วน8 คนที่เรียกเข้าไปอันนี้คือดำเนินคดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะน้อง
อ่า
อันนี้คือล็อตสุดท้ายใช่ไหมคะทั้งหมดมีแค่นี้
โอเค
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ต้อง ดูอีกว่ามันมีอะไรมาอีกหรือเปล่าค่ะ
ในส่วน8คนที่เขามีขอไกล่เกลี่ยไหมคะ
ค่ะ มีค่ะมีทุกคนเลยค่ะ